สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ถ้าเป็นชาวราศีสิงห์เนี่ยนึกถึงไพ่ยิปซีไพ่สเตรงนะคะ คือไพ่ของความเข้มแข็งนะคะ เป็นพญาสิงห์ คือเป็นคนที่แบบ ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร คุณจะมีลักษณะอย่างนั้นเลยนะคะ มีความแข็งแกร่ง แต่บทจะยอมนี่ก็ก็ยอมเองนะคะ ยอมอ่อน ถ้ายอมแล้วก็ยอมหมดใจเหมือนเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ ยอมหมอบ ให้กับคนที่ยอมเท่านั้นนะคะ เนาะเรียกว่าถ้าให้ใจใครก็เต็มร้อยจริงๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ โอเค เราก็มาดูกันนะคะ จะใช้พลังงานไพ่ของเทพกรีกนะคะ ขอดูพลังงานของคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีสิงห์ จริงๆอ่ะ ก็เป็นเดือนเกิดของพวกคุณหรือเปล่าคะ ก็ต้อง Happy Birthday นะคะ ชาวราศีสิงห์ Healing เอส คิว พัดเป็นช่วงเยียวยา ตัวเอง โพไซดอน โอ้ คือเยียวยาแล้วไม่ยอมคนด้วยนะคะ เยียวยาแล้วแบบฉันรักตัวเองอย่างอย่างถึงที่สุดนะคะ โพไซดอนเนี่ย โอ้ โพมีเทียส แต่คุณก็เป็นผู้เสียสละด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่ามีหัวใจสิง ใครดีมาดีตอบนะคะ ถึงเขาไม่ดีมาบางทีคุณก็ดี เฉยๆกับเขาซะเฉยๆอย่างนั้นนะคะ คือเป็นคน เป็นผู้ให้นะคะ เป็นนักล่า แต่ก็เป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้ เป็นสายเปย์นะคะ แต่ในช่วงระยะเวลาของเดือนสิงหาคมเนี่ย ก็ ก็น่าจะ healing เยียวยาตัวเองนะคะ เยียวยาตัวเอง จากการที่เป็นผู้ให้มาตลอดนะคะ เรียกว่าเป็นมนุษย์ที่เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดหลายๆรอบอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วคุณก็จะสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็น เดือนเกิดของคุณนะคะ คุณก็จะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ มีพลังมากยิ่งขึ้น เนี่ย เพราะมันอยู่ในช่วง เดือนเกิดของฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีนะคะ การเป็นการเยียวยาที่ทำให้ตัวเองมีพลังมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าตอนนี้ ลงใจไปกับใครเนี่ย พักผ่อนก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรเนาะ โอเค ก็เป็นพลังงานของคุณแหละนะคะ ถ้าถ้าเหนื่อยก็พักกันต่อไปนะคะ ชาวชาวสิงห์ เนาะ บางที ถึงจะเป็นพญาสิงห์เราก็มีช่วงที่เราบาดเจ็บทั้งนั้นแหละ อาจจะมีบางเรื่องที่เรายอมเป็นคนเห็นแก่ตัวบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ อย่า อย่า อย่าเป็นคนที่ยอมคน ปฏิเสธได้ปฏิเสธนะคะ เรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่า The Hermit เรียกว่าเขาทำนะ ไม่ใช่ Hermit สิ Death ด้วย เอ้า จบ จบยังไงต่อ จบเริ่มต้นใหม่หรือว่าจบไปเลย The Moon อืม Nine of Cups Nine of Wands อ่าท้ายที่สุดแล้วเดือนสิงหาคมนะคะ หลังจากที่ตัดสินใจไม่ได้มานานนะคะ บางอย่างมันจะจบลงนะคะ มันจะมีใครคนหนึ่งนี่แหละ เลือกที่จะจบความคลุมเครือนี้ลงซะนะคะ The Moon มันเป็นความคลุมเครือที่คล้ายๆสองดาบอะ คลุมเครือตัดสินใจไม่ได้นะคะ มันก็มีคนหนึ่งนี่แหละ เลือกที่จะจบมันลงนะคะ ขออยู่แบบสบายสบายใจสดๆแบบสบายสบายใจไม่ต้องอะไรกับใครนะคะ แล้วมันจะมีการสร้างกำแพงขึ้นระหว่างกันด้วย พลังงานของคุณแน่เลยอะ เพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่เยียวยาตัวเองอย่างจริงจังนะคะ อืม แถมคุณเองก็มีกำแพงอย่างแน่นหนาด้วยนะคะ เป็นกำแพงที่พร้อมที่จะเป็นอาวุธด้วย เข้าใจไหมคะ คุณ คุณจะเป็นคนที่ไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาหาคุณง่ายๆ คุณจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้น รักหวง หวงความสุขของตัวเองนะคะ มันเป็นการตัดสินใจจบความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ อืม เป็นอย่างนั้นนะคะ คือไม่รู้ว่ามันคลุมเครือยังไง คือ The Moon มันไม่ชัดเจนอะ คุณก็ไม่ ไม่เอาละ จบดีกว่า ตายไปเลยนะ ไม่เอาแล้ว เดท มาดูอีกสามใบ แล้วยังไงต่อ Prince of Cups Ace of Swords Queen of Pentacles เห็นแต่ไพ่ เห็นแต่ไพ่ที่เคลียร์คัดทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นไพ่ที่ชัดเจนกับตัวเองอย่างสูงที่สุดนะคะ คือเป็นไพ่ที่แบบ เรื่อง เรื่องความรัก เรื่องการงาน การเงินนะคะ เคลียร์ คือมันชัดแล้วนะคะว่าฉันจะมีความรักให้กับตัวฉันเองนะคะ ฉันจะทำงานนะคะ ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ เอาจริงๆนะคะ มันเป็นพลังงานแบบนี้เองเนาะ แล้วยังไงต่อ รู้สึกไม่เคลียร์นิดๆนะ Ten of Pentacles อืม ครอบครัวของคุณนะ คุณทำเพื่อครอบครัวของคุณนั่นแหละ คุณจะอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง รักคนในครอบครัวของตัวเอง เป็นเดือนสิงหาที่คุณพุ่งเป้าไปที่ครอบครัวตัวเองนะคะ ความมั่นคง มั่งคั่งนะคะ ไม่ ไม่สุงสิงกับใครจริงๆนะ คุณชาวราศีสิงห์ คุณค่อนข้างชัดเจนนะ ว่าคุณแบบ อยู่คนเดียวได้ มีความสุขนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะอยู่เงียบๆ เยียวยา ไม่ ไม่ ไม่อะไรกับความรักทั้งนั้นเลยนะคะ ตัดได้ตัดจบได้จบจริงๆ อืม ค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคม ความรักของคุณก็จะแบบแทบไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะคุณขออยู่คนเดียวขอเยียวยาจริงๆนะคะ เจ็บก็ขอเจ็บอยู่กับคนเดียวเงี้ย มันเหมือนตัดได้ตัดนะเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณแน่วแน่เด็ดเดี่ยวมากนะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็ลดความเด็ดเดี่ยวลงมานิดนึงนะคะ เนาะ เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาบ้างนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะยังไงคุณก็อยู่ได้อยู่ละนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ ขอบคุณค่ะ